อุ้ยโดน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 พี่น้องโดนอีหลี โดนโดนโดน โอ้เบิดซะเนาะเบิดซะเนาะเบิดซะเนาะ สวัสดีครับผมพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมพี่น้อง มื้อนี้เส้นโลผ้ามา เลาะคลองนะครับผมอยู่ที่มหาสารคามอีกคือเก่าพี่น้องผมมาไม้ที่ผมเคยได้ปลา สวายนะครับผมตัวที่ผมยิงอยู่ต้นทำสา ซึ่งตัวนี้มันขึ้นอีกแล้วพี่น้อง นี่ขึ้นเดือนเลย ไป บ่เว้าหลายนะพี่น้องเนาะไปหาขึ้นต้นไม้กันเลยครับผม จัดไปครับผม สวัสดีครับผมพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับตอนนี้ผมขึ้นมาฮอดข้างบนแล้วนะครับผมซึ่งไม้เฮาก็เห็นเบิดเลยพี่น้องเลยเพราะว่าขึ้นมาอยู่สูงนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ่งไม้เลยพี่น้องนะ นี่ครับผม สภาพไม้เฮานี่เห็นเบิดเลยพี่น้องคือเห็นชัดแจ๋วเลยอ่ะ คือปลา แต่น้ำมันไม่ค่อยใสเลยพี่น้องเนอะ ถ้าเรามายิงปลาพุดเนาะแต่ถ้ามันขึ้นมาผุดเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ผู้น่ะเห็นโตโคโลเลย เห็นบ่แต่มันไกลพี่น้องระยะนั่นน่าจะมี70 เมตรอะ เฮ้ยจะดูวะนี่ ไปเห็นใส่ปลาแล้วก็เดี๋ยวรอรับชมผลงานน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่า ผมจะมานบ่พี่นี่ ก็ติดตามและให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่ยังบ่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปเลยครับผม จัดไปพี่น้อง มันไม่ใช่โดนนะพี่น้องสายขึ้นเรียนจังสันวะ อ๋อสายขึ้นเรียนแบบนี้พี่น้อง มันถือปลาปะล่ะ สายขึ้นเรียนแปลกๆวะ อ๋อบ่แม่นถือปลาอีหลีบ่พี่น้อง เฮ้ย บ่แม่นโดนบ่อุ้ยโดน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 พี่น้องโดนอีหลี โดนโดนโดน โดนอีหลีพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโดนโดนโดนเสยพี่น้องโดนเสย โอ้โห โดนเสยพี่น้องเลียนแล้วเลียนแล้วเลียนแล้วไปแล้ว รู้สึกตัวแล้ว สายขึ้นหน่อยเถอะล่ะ เดี๋ยวบ่ให้มันเลียนไหล ดึงมันไว้จังหน่อยนะ ถือปลาเสยพี่น้อง ผมบอกเลยว่าผมยิ่งโคตรไกลอะ แต่ผมอยู่สูงเนี่ยผมเห็นตูมัน สัตว์ โอ้โหเบิดซะเนาะเบิดซะเนาะเบิดซะเนาะ โอ้ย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  โอ้โหโอ้โห เอาแล้วครับผมจังหวะนี้ โอ้ เบิดหลอดซะเนาะอีพอเอ้ย ไปพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปเด้อมันมีเรือพอมันอยู่ข้างล่างนี่คือเก่าเดี๋ยวผมเอาเรือลงไปตามเอาพี่น้องเดี๋ยวมันสิเบิดหลอดก่อนมันเหลืออยู่ประมาณสัก30 เมตรเองพี่น้อง30 เมตรสุดท้าย โอ้โห โอ้โห ไปพี่น้องเดี๋ยวลงไปตามมันอยู่ข้างล่างกูละ สวัสดีครับผมพี่น้องเดี๋ยวลงมาฮอดข้างล่างแล้วครับผมตัวนี้ เดี๋ยวทำเมื่อยจากบาทก่อน <laughs> เมื่อยลงมาเมื่อกี้นี่ ตื่นเต้นพร้อมแล้วบาดนี้ อันนี้ผมได้ต่อสายเลยพี่น้องนี่ผมเอาไว้ในเรือแล้วผมนี่จังว่าผมต่อสาย แล้ว เดี๋ยวเขาตามเอาปลาเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวเขาตามเอาปลาก่อนที่เขาจะไปตามปลาเขาต้องขึ้นยางไว้ก่อนพี่น้องจัดไปครับผม ต้องเตรียมยางไว้ก่อนไป เดี๋ยวลุยกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวลุยกันเลยเรา น่าจะไปไกลเติบอยู่ ต้องไปลุ้นน้ำกันเนี่ยพี่น้องด้วยว่ามันสิตัวใหญ่ทำไรเพราะว่า สายมันเลียนออกไป80กว่าเมตรอะ ปกติสายในกระสวยผมจะใส่อยู่ประมาณ150ถึง160เมตรนะ อันนี้ผม ตัดออก ผมคิดว่า มันสิบแลนป่านนี้ เขาบ่รู้ว่าเขายิ่งถึกหยังมัน เขาต้องไปติดตามน้องกัน ว่าเราจะได้ตัวมันไหม นี่น่าจะอยู่นี่แถวนี้นะ ชมยาวๆเลยพี่น้องนะ ปลายังอยู่พี่น้องปลายังอยู่ พอสายหย่อนอยู่เมื่อกี้เนี่ย นั่นนะมันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่ ปลาวิ่งอยู่ โอ้ปลามันเลียนเขาในนี่พี่น้องเนี่ย นี่มันเลียนเขาในนี่ เบรกเรือก่อน จากนี้เราก็จะตามเอาตัวมันแล้วพี่น้อง ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้ว จะดึงมาอยู่เลย น่าจะอยู่ฝุ่นพี่น้อง อยู่ฝุ่น เห็นบ่ อยู่ฝุ่น เราจะไปตามเอามันเลย ต้องไปเขาบุญพี่น้อง มัดไว้นี่ก่อน ให้สายมันตึงไว้ เจอปลาแล้วพี่น้อง เจอปลาแล้วครู หลังจากที่ตามหาตั้งโดน มันอยู่ข้างล่างไงพี่น้อง เดี๋ยวผมจะจับเอาปากมันเลยพี่น้องเดี๋ยวถามเบื้องน้ำกันเด้อ โอ้ตัวปลาคือใหญ่แต่ว่า โอ้ลูกดอก โอ้ใหญ่อยู่เด้อ โอ้4-5 โลอยู่ คุ้มบ่พี่น้อง โอ้โห จังวะพี่น้องบาทเนี่ย ตัวบัวใหญ่นะพี่น้องเนาะแต่ก็พอมีผลงานเด้อครับผม ลามไปก่อน ปลอดภัย แก้วพี่น้องมันเข่ามั้ลูกดอกผมเข่าไป มองนี่แล้วไปถือไอ้ กระดูกมันเลยบ่ถอนเห็นบ่ ถ้าถือไล่นี่ผมว่ามีโอกาสถอนอยู่ถ้าบ่ถือกระดูก แก้วพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บปลาก่อนนะพี่น้องเด้อ จะไปซ้อมน้ำกันใหม่อีกว่าเฮาสิเห็นอีกบ่ครับผมพี่น้อง จัดไปครับผม บ่3 โล
โอ้ไอ้ตัว อะไรอยู่ทางไหน
อยู่ หน้าต้นจำสาต้นเก่านี่
เนี่ย
หมานแต่ต้นนี่
โอ้บอดมาครั้งไรนี่ไหม
พี่น้องหลังจากที่เขาได้ไปเก็บปลาขึ้นมาแล้วเขาก็ขึ้นมาอีกอุ้ยปลากายขึ้นโคตรสวยเลยพี่น้อง ฝูงปลาสวายมันขึ้นไปอยู่ข้างบนพี่น้องเดี๋ยวมันก็ลงมาครับผมพี่น้อง ถาเบิ้งน้ำกันอีกว่า มันสิมาให้เฮาซับอีกว่าพี่น้องนัดแรกคือโดนเลยพี่น้องให้โคตรฟลุกเลยผมบอกเลยมื้อนี้ ไป ติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าครับผมพี่น้องจัดไปครับผม โอ้ยน่ายิงจริงๆเลยพี่น้องขึ้นช้ามากอะ แต่ไกลอุ้ยดู ตัวเบลอเลยอะ โห มายกหัวตรงนี้นะแม่จากนัดเลยนะพี่น้องนะ ขออีกสักนัดหน่อยเฮ้ย ขึ้นเร็ว โอ้ยตัวเบลอเลยพี่น้อง โอ้โห ไม่โดนว่ะ โอ้ย ตัวเลอะเลย โอ้ย้ายมาตรงนี้ผมบอกว่ามันขึ้นแต่มุมนี้ก็เลยย้ายมา ยิงไม่โดน โอ้ยเสียดายดิ ขึ้นเนียนเลยอะ ไป พี่น้องฝนมาพอดีแล้วครับผมพอดีนะออกมาก่อนถ้าออกมาบ่ก่อนเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ยออกมานี่เละถนนโอ้ยบ่ให้เว้าเลยพี่น้อง เนี่ยทั้งผลงานเฮาก็ประมาณนี้นะพี่น้อง ไปคลิปนี้ต้องขอตัวลาพี่น้องซ้ำนี้ได้ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับผม